แสนสุข เอฟ ซี ผู้ตัดสินบอกให้เล่นใหม่ครับลูกนี้ ต้องให้บอลออกจากเขตหัวกะโหลกก่อนนะครับ ถึงจะเล่นในจังหวะที่สองได้นะครับ แสนสุขจะได้เตะคิกอินเข้าไปนะครับ
เออฮะ อะไร โอ้ ถ่ายไว้ก่อนเลย ว่าrồiกิน
ยิงลูกนี้ยังไม่ได้ประตูครับ บางคลาม เป็นลูกเตะมุมของทีมบางคลามครับ ลูกนี้เท้าล้ำเข้าไปในเส้นนะครับ เปลี่ยนส่งเป็นแสนสุขได้ส่งนะครับ ยิงลูกนี้ยังไม่ผ่านอำไพผู้รักษาประตู
อย่าก็มา ย้อยก็มา
ยิงไกล เซฟไม่ได้ครับผู้รักษาประตูของบางคลาม วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ นักกีฬาทุกทีมนะครับที่เดินทางเข้ามาแข่งขันนะครับแล้วก็กองเชียร์ แฟนบอลทุกทีมนะครับที่เข้ามาร่วมเชียร์นะครับ เราทำการแข่งขันทุกสัปดาห์นะครับ ในวันเสาร์ เริ่มบ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับทุกสัปดาห์ สามารถเข้าไปอัปเดตข้อมูลหรือว่าดูผลการแข่งขัน ดูตาราง คะแนนนะครับ ของแต่ละสัปดาห์ได้นะครับทางช่องทาง Facebook เทศบาลตำบลคลองชะอุ่นนะครับ หรือผ่านช่องทาง Facebook เทศบาลตำบลคลองชะอุ่นก็ได้นะครับผ่านช่องทาง ไลน์ ใครเป็นสมาชิก ไลน์กลุ่มชมรมฟุตบอลตำบลตำบลคลองชะอุ่นก็เข้าไปเช็คผลเช็คตารางได้นะครับ หรือว่าทางในหน้าเพจ คลองชะอุ่น ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับก็เข้าไปอัปเดตข้อมูลกันได้นะครับ
ได้ลืมแล้วมัน ยิงไง
โอ้โห ยิงลูกนี้ยังไม่ได้ครับผู้รักษาผู้รักษาประตูหลุดจากตำแหน่งไปแล้วแต่ยังมีกองหลังเข้าไปช่วยสกัดไว้นะครับ โดยคุณอนุวัฒน์ วุฒิจันทร์นะครับหมายเลขสิบสามของหมู่หกบางคลาม ยิงลูกนี้ เป็นประตูครับ แสนสุข เอฟ ซี ขึ้นนำนะครับ หนึ่งต่อศูนย์โดยคุณไพรัตน์เมืองช่วยนะครับ หมายเลขหกของทีมแสนสุขนะครับ
นี่ ไม่กินนะไม่เบื่อ ดูครับนะ เอาถุงมาเลย กูไม่รู้ครับเปิดนี่
ถ่ายไว้ก่อนนะฮะ
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม
ทีนี้เป็นลูกเตะมุมของทีมแสนสุขครับ กระโดดข้ามไปได้นะครับชาญชัย
ไอ้ย่า
แต่ว่าลูกนี้ไม่ถนัดนะครับ ยิงอีกครั้งหนึ่งครับไพรัตไม่ตรง กิรติยิงลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบนะครับหมู่หกบางคลาม
ง่ายลงเลย
ยิงลูกนี้ด้วยซ้ายครับโอ้โหหมู่หกบางคลามตีเสมอจนได้นะครับ โดยหมายเลขหกนะครับพินโยพิมลศรีนะครับ